ตุปัจจยานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะ
อายะสุขายะ
สุขายะสุทินังวัตเมธานังอาสวัคยวหาโหตุนะโมเมอายุวันโนสุขังพลัง
นะ เมตานัง ขยาวหังโหตุ
สาธุขออนุโมทนาบุญนำคณะเจ้าภาพ ขอให้เป็นปัจจัยที่จะเกิดเป็นบารมีเกื้อหนุนให้แก่ท่าน ที่จะได้เป็นผู้เจริญในจตุพิธรพรชัยสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละทุกคนทุกท่านด้วยเถิด
สาธุ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาจัตตารโอธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง
สาธุ
ถ้างั้นท่านพระอาจารย์พูดอย่างนี้นะเจ้าค่ะ เดี๋ยวโยมขอถวายอีก ปัจจัยหนึ่งพันเข้าลงทานด้วยเจ้าค่ะ
อ่าอ่า
ส่งกระเป๋ามาหน่อย
ครับเอามา
คือก็ทำบุญก็ให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์ไปเลยนะเจ้าค่ะ ก็ออกลงทานไปด้วยเจ้าค่ะ อันนี้ถือว่าวันนี้อะเอ่อเป็นบุญ
อ่า
ที่หนูเข้ามาทันพอดี ได้ได้ฟังท่านพระอาจารย์บอกบุญพอดีเจ้าค่ะเพราะว่าเนื่องจากวันที่ยี่แปดหนูเดินทางกลับมจรนะหนูไม่กลับบ้าน หนูจะไปร่วมงานอุทิศบุญกุศลให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำครบปีที่สามสิบสองในวันที่ยี่สิบเก้าคืนวันที่ยี่สิบแปดหนูจะตีรถขึ้นไปที่วัดท่าสูงเลยเจ้าค่ะ
ครับวันพรุ่งนี้
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวได้เพิ่มบุญบุญเพิ่มกุศลโมทนาสาธุ
อาท่านถวาย อันนี้เขาออกโรงทานด้วยนะเจ้าค่ะสาธุ
พอดีนำนิสิตระดับปริญญาตรี ปริญญาตรีเป็นส่วนใหญ่ ปริญญาโทสองแล้วก็ปริญญาเอกสอง
อืม
มาเป็นโครงการนิสิตสัญจรจิตอาสา
อืม
วันนี้ก็เลยไปลงที่โรงเรียนโพไซท่านาอะไรนะไซทองเนาะ
นาสายทอง
นาไซทอง
นาสายทอง
ครับก็ไปทำกิจกรรมมีมอบอ่าปรินเตอร์สองตัวเนาะพี่ด้วย
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเสียง มีลูกฟุตบอล มีตะกร้อ แล้วก็มี
กระดาษ A4
พวกอุปกรณ์การศึกษา
อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมร่วม เพราะว่าทางคณะมีโครงการนี้ วันนี้เขาจะหมดปีการศึกษาปีงบประมาณวันที่สามสิบก็เลยรีบนำมา
เมื่อก่อนก็มีทาง
ครับ
หนองคายนะจะมีคณะมนุษยศาสตร์นะ
ครับ
อืม
มาร่วมกิจกรรมกับวิทยาลัยองค์ตื้อนะ
อาจารย์ราเชียนก็ใครอยู่อ๋อใช่ครับมีเขามีคณะมนุษย์เหมือนกัน
ที่จะมาคุยเป็น วิสัยทัศน์การศึกษาในอาเซียนยังไงยังไงในนามมนุษยศาสตร์
ครับ
อีกภาษาอังกฤษจะมีวิสัยทัศน์การประกาศพระพุทธศาสนาอย่างไร
อ่ามีครับใช่ครับเยอะครับ
อืม
นั่น
ครับครับ
อะไรเคยเคยทำกิจกรรมร่วมกันระยะหนึ่งก็พอดีโควิดเข้ามาก็หยุด
อ่า ครับ ตอนนี้ก็มาจาก
อ่าอ่าอ่า
เมียนมาเนาะไหนเมียนมามาอยู่เข้ามาไหมมาจากเมียนมามาจากอะไรไปนะ
แคนโบเดีย
Cambodia เวียดนามลาว
เวียดนาม
ไทย
ห้าจังหวัดห้าประเทศ
เออ ห้าประเทศหรือหกประเทศนะ
ห้าห้าห้า
ห้าประเทศนะ
ท่านมีงงลายก็มาเนี่ย
ครับ อ๋อทำยังไง
ถ้างั้นจะได้พาไปดูห้องพิพิธภัณฑ์เนาะ
อ้าวครับ ครับผม
อ่า
ครับ
ถือว่าวันนี้เป็นบุญอย่างยิ่งเจ้าค่ะ
อ่า
ครับ
ได้มากราบ.